ส่วนในเรื่องค่าเหนื่อยเนี่ยรับจากซิตี้อยู่ หมื่นแปดพัน อ่า หมื่นแปดพัน เหรออ่ะถือว่าผมแบบเสียเลยผมให้เลย สองหมื่น แล้วก็ใน part นี้เพิ่มเติมความเดือดเข้าไปอีกขั้นหนึ่งครับก็คือบวกค่าความสามารถของผู้รักษาประตูเนี่ยเป็นหนึ่งร้อยเช่นกันครับคือมหาอุดว่างั้นเถอะ
OPHTUS แว่นกรองแสงสำหรับเกมเมอร์ มาพร้อมกับเลนส์ Regina X เคลือบ Multi-Coat ลดแสงสะท้อนและป้องกันรอยขีดข่วน อีกทั้งตัวขาแว่นเองยังทำจากวัสดุโนวาอัลเทมทำให้ขาแว่นมีความบางเทียบเท่ากับกระดาษ สาม แผ่น แถมยังยืดหยุ่นและทนทานมากๆ ซึ่งผมยืนยันได้เลยว่ามันช่วยให้ผมเล่นเกมหรือตัดคลิปวิดีโอได้นานขึ้นจริงๆครับสำหรับใครที่สนใจสั่งซื้อแว่น OPHTUS สามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างและอย่าลืมใช้โค้ด zean fifa เพื่อรับส่วนลดด้วยนะครับ
สวัสดีครับผมกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับโดยเนื้อหาในวันนี้เนี่ยเราก็อยู่กับซีรีส์น้าสันติซีซั่นสี่ part สิบเก้าแล้วครับผมก่อนเข้าไปรับชมเนื้อหากันเนี่ยผมก็ฝากเข้าไปกดติดตามเพจ zean fifa กันไว้ด้วยนะครับ ความเดิมจาก part ที่แล้วเนี่ยเราก็ได้เล่นเกมพรีเมียร์ลีกไปสองเกมนะครับผมเกมแรกเนี่ยเราก็บุกไปชนะเลสเตอร์ซิตี้ได้ถึง King Power Stadium เลยนะครับศูนย์ประตูต่อสามนะครับผมและปิดท้ายด้วยการชนะวัตฟอร์ดในบ้านซิตี้กราวของเรานะครับสามประตูต่อหนึ่งนะครับผมโอ้โหเรียกได้ว่าคือถ้าเช็คผลงานย้อนหลังดูเนี่ยโอ้โหเขียวแบบว่ากระดานเขียวรัวๆเลยนะครับผมมีติดแดงแค่ตอนอ่าเจอแมนยูนะครับส่วนเนื้อหาใน part นี้เนี่ยเราก็จะมีเกมไปเยือนเวสต์แฮมนะครับผมแล้วก็มีเกมไปเจอกับวูฟแฮมตันนะครับเราจะเล่นเกมเยือนทั้งสองเกมเลยครับใน part นี้นะทำไปเล่นไปลงสัปดาห์ละคลิปเผลอแป๊บๆก็จบแล้วนะครับ ถึงแม้ว่าคะแนนของเรามันจะค่อนข้างอ่าสบายใจได้ในระดับหนึ่งนะแต่เราต้องไม่ลืมเขาว่าทางเชลซีกับอ่าแมนยูที่ตามหลังมาเนี่ยนอกจากแต้มจะจี้ตูดแล้วเขายังแข่งน้อยกว่าเราเยอะนะครับโดยเฉพาะเชลซีนะแมนยูนี่แข่งน้อยกว่าเราเกมเดียวนะครับผมลิเวอร์พูลแมนซิตี้ก็แข่งน้อยกว่าเราเช่นกันครับว่าแต่อ่าการเงินของเราเนี่ยทำไมทำไม wage ค่าเหนื่อยเราปาไปแปดแสนเลยวะเราไม่จำเป็นต้องจ่ายแพงขนาดนั้นครับผม wage ไปสักสามแสนนี่ก็เหลือๆแล้วนะเอาจริงในส่วนของยอดขายเสื้อเนี่ยต้องบอกว่าเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะอันดับหนึ่งอินเดียนี่มันก็มันก็ไม่น่าแปลกใจนะเพราะว่าเป็นไอคอนของทีมอยู่แล้วใช่ไหมล่ะโรบินแฮกมึงมายังไงวะเนี่ยเพราะหลายเกมที่ผ่านมานี่คือหลุดเดี่ยวไปยิงไม่เข้าเลยนะครับแต่ยอดขายเสื้อดันเข้าเป้าซะงั้นนะครับผมอันดับสามหวังฮีชานี่ก็ไม่แปลกครับตั้งแต่น้าสันติเข้ามาคุมบังเหียนจนถึงวันนี้เนี่ยน้าแกใช้เงินลงทุนไปหนึ่งร้อยหกสิบสามล้านปอนด์นะครับได้รายรับกลับมาสองร้อยห้าสิบหกล้านตัดไปกำไรได้เก้าสิบล้านก็เขาเรียกว่าหายใจสะดวกขึ้นนะครับผมเพราะว่าวันแรกๆที่เข้ามาทำงานนี่ต้องบอกว่าโอ้โหใช้คำว่าหายใจรดต้นคอเลยดีกว่านะครับอย่าว่าอย่างนั้นงี้เลยครับท่านประธานแต่ว่าสโมสรของพี่แม่งการเงินเหี้ยมากเลยวะ <laughs> ในส่วนของ shortlist นักเตะที่เราเคยสนใจผมอาจจะเอาออกซะหน่อยนะแอดวินคูล่านี่ก็เป็นหนึ่งในนักเตะที่ผมเคยสนใจมากนะครับผมเช่นเดียวกับเลจี้แคนนอนนะมาคาเดดเวิร์ดนี่ก็เเราได้รับข้อมูลจากจักรวาลคู่ขนานมาแล้วเนาะก็ลบทิ้งไปครับดาวิดเนเรสก็เช่นกันครับผมในห้าคนนี้เนี่ยเราปิดดีลโคสมันเรียบร้อยนะครับผมส่วนอีซักบากาบูดาก้าคุนย่านี่คือเป็นอ่าเรียกได้ว่าเป็นตัวเลือกในตำแหน่งกองหน้านะครับเป้าหมายอันดับหนึ่งเนี่ยก็คืออีซักนะครับผมถ้าอีซักไม่ได้ก็คงจะต้องเป็นคุนย่าไม่ก็ดาก้านะครับถ้าคุนย่าดาก้าไม่ได้จริงๆนี่คือกูต้องทำบุญบ้างแล้วนะ ก็คงจะต้องไปใช้บริการเซดิกบากาบูนะครับผม หวังว่าเราคงจะไม่ได้มาเจอกันนะครับ โอ้โห เดี๋ยวนะผมเพิ่งสังเกตว่าไอ้พวกนักเตะที่ผมให้ความสนใจเนี่ยพลังแฝงมันเยอะเหมือนกันนะ ทางด้านโค้ชเทอร์มันนี่ โอ้โห มี Solid Player Speed Dribbler มี Team Player นะครับ ดาก้านี่มีอะไรวะ มี Speed Dribbler นะครับ บากาบูนี่มี Finish Shot กับ Speed Dribbler นะครับผม อีซัก อืม Outside Foot Shot ไอ้ลูกจิ้มหัวเกือกนี่ก็น่าจะเป็นทีเด็ดของเขาเหมือนกันครับผม ส่วนคุณย่าเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวนะ มี Leadership มี Flair มี Long Shot Taker มี Outside Foot Shot นะครับ โอ้โห กูนี่เลือกไม่ถูกเลยนะ โอเค ระหว่างทางมาเจอกับเวสต์แฮมก็ไม่มีอะไรอัปเดตมากมายนะครับผม แต่ว่ามีเรื่องหนึ่งที่ต้องอัปเดตครับก็คือในเรื่องของระดับความยากเนี่ย จากตอนแรกเราเล่น Ultimate แล้วก็เพิ่มค่าความฉลาดของ เอ ไอ ฝั่งบอทด้วยนะครับผม ก็คือในเรื่องของการประกบตัวใช่ไหม จาก ห้าสิบ ปรับเป็น หนึ่งร้อย ไปเลยนะครับผม แล้วก็ใน part นี้เพิ่มเติมความเดือดเข้าไปอีกขั้นหนึ่งครับ ก็คือบวกค่าความสามารถของผู้รักษาประตูเนี่ยเป็น หนึ่งร้อย เช่นกันครับ คือมหาอุดว่างั้นเถอะ คือถ้าลูกไม่ชัวร์จริงๆเนี่ยโดนเซฟแน่นอนครับ พาผู้ชมทุกท่านมาที่สนามลอนดอนสเตเดียมรังเหย้าของทางเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับ กับศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับผม โอ้โห นัดท้ายๆของฤดูกาลแล้วนะ แต่ว่าจากสถิติของผมที่มาเยือนสนามเนี่ย ส่วนใหญ่จะสามารถคว้าสามแต้มออกไปได้นะครับผม เกมนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่า <laughs> จะคว้าไปได้เหมือนทุกทีหรือเปล่านะครับ โอ้โห แต่กองเชียร์ในสนามลอนดอนสเตเดียมนี่ต้องบอกว่าเสียงมันดังกึกก้องจริงนะ เพราะสนามมันใหญ่ใช่ไหม ตัดภาพไปที่ซิตี้กราวด์ของเรานะครับ โอ้โห ไม่ได้ดังขนาดนี้นะครับผมแล้วยิ่งถ้าตัดไปไอ้ลุมพินีสเตเดียมของโค้ชต้มนะ หนักกว่านี้เยอะครับ <laughs> กูนึกว่าเตะในป่าช้านะครับ กัปตันทีมของเราวันนี้ก็ยังคงเป็นเกนโจจิเหมือนเช่นเคยนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอนาคตของเขากับทางนอตติงแฮมฟอเรสต์ในฤดูกาลหน้าจะเป็นยังไงนะครับผม แต่มาดูทางด้าน สิบเอ็ด รายชื่อตัวจริงของทางเวสต์แฮมกันก่อนดีกว่าครับ เขาใช้ระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับผม ตัวหลักๆก็ยังมีอ่าโทมัสซูเชกนะครับที่ยังอยู่นะ มีจาร์ลอตโบเว่นนะครับผมอ่ากองหน้าของเขานี่ เอ๊ะรอบนี้เหมือนอ๋อลาชิก้า ลาชิก้าไปอยู่อ่าที่มานั่งสำรองนะครับผม ส่วน สิบเอ็ด ตัวจริงของทางนอตติงแฮมฟอเรสต์เนี่ยก็เหมือนเช่นเคยนะครับ แต่จะมีการปรับเปลี่ยนนิดนึงนะ ก็คือตรงฝั่งของเบบูเนี่ย วันนี้จะใช้เป็นโรบินแฮกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะครับผม โอเค ผู้ตัดสินเป่าเริ่มเกมครับ เวสต์แฮมยูไนเต็ดจะเป็นฝ่ายเขี่ยเล่นก่อนนะครับผม เนี่ยครับสนามเวสต์แฮมมันมันค่อนข้างมีเอกลักษณ์ตรงนี้แหละ คือมุมกล้องมันจะค่อนข้างสูงนิดนึงนะ คาบาวนี่ตามติดชีวิตจริงๆครับ มึงนี่น่าไปทำรายการพวกเรียลิตี้โชว์นะ เวลามา เอ้ย โอ้โห ชิบหาย โอ้โห กะว่าจะเอาปลายเท้าสะกิดบอลครับ แต่ว่าจังหวะลงทิ้งตัวนี่เขา sprint speed ทันทีเลยครับ โอ้โห เอาไปอีกหนึ่งเหลืองครับ <laughs> ไอ้เหี้ย มึงมีใบเหลืองติดติดตัวกี่ใบแล้วเนี่ย ถ้าไม่มีเหลืองนี่ผมเสียบไปแล้วนะ โอ้โห ดูความคล่องตัวครับจอร์ลโบเว่น โอเค สวยครับโคเรีย ทาวาเลส สวยครับ เห็นทาวาเลสแล้วนึกขึ้นได้ <laughs> แหม ล่าสุดไปอาร์เซนอลใช่ไหม โอเค เดี๋ยวเอาจังหวะนี้ก่อนครับผม <coughs> มาริล็อกกี้ เล่นชิงหนึ่งสองกับคาบาวไม่ชิงครับคาบาวคืนหลังไปก่อนโคเรีย แล้วเคาะคืนสวยมากครับมานอฟกี้พลิกเข้าซ้ายแล้ว โอ้โหจริงๆน่าจะทิ้งตัวล้มซะหน่อยนะแม่จะโชว์ผิวไปไหนครับพี่มันมีช่วงหนึ่งที่ผม drop คาบาวไปสำรองใช่ไหมตอนนั้นผมคิดอะไรอยู่วะ พอไม่มีคาบาวนี่คือแบบ โอ้ยากนะครับชีวิตนี่ยากขึ้นเยอะเลยนะครับผมตาวเลสอย่าให้เสียชื่อครับ แบ็คตัวใหม่ของอาร์เซนอลนะครับผมคนตามมาดูฟอร์มมึงเยอะนะเว้ย <laughs> ช่วงสองสามวันที่ผ่านมาเนี่ยโอเคดักสวยครับคาบาวโรบินแฮกข้างหน้ามีมานอฟกี้ขอบอลอยู่แต่ว่ารอเลือกหวังหีชานจังหวะนี้อ้าวเราให้ ให้ดีด้วยครับแต่ว่า ให้อินเดียดีกว่าอินเดียโอ้โหกูเหลือจะเชื่อ สวยทุกอย่างแล้วลูกเนี่ยโอ้โห มึงคิดว่ามึงเป็นจาพนมหรือไงวะเนี่ยมึงกระโดดสลับขาเตะเนี่ย โอ้ยหลักยิ่งยิ่งจะไม่ค่อยดีอยู่ไปเล่นท่ายากซะงั้นครับมานอฟกี้ลองหลอกยิงไกลลูกนี้โอ้โหข้ามคานไปครับ สวยครับ เหลืออีกห้านาทีก่อนเข้าสู่ช่วงทดเวลาบาดเจ็บนะครับผมอุ้ย แม่มาเลนอฟกี้หลังๆมาได้บอลนี่คือคู่แข่งนี่เข้าถึงเนื้อถึงตูดตลอดครับทาวเลสให้ไปที่เอาแล้วข้างในมีมารินอฟกี้ โอ้โหยากครับยากยอดมาสวยครับเข้าซ้ายข้างถนัดหวดโอ้โห แม่งเอ้ย แล้วผู้ตัดสินก็เป่าจบเกมการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกไปเลยครับโอ้โหต้องบอกว่า เป็นเกมที่ อึดอัดนิดนึงนะเพราะว่าแนวรับของทางเวสต์แฮมเนี่ยก็ตามประกบตัวค่อนข้างดีนะครับผมรวมถึงไอ้จังหวะเซฟของประตูไม่ค่อยมีนะแต่กูงงว่ากูยิงหลุดกรอบไปได้ไงตั้งหลายลูกเนี่ย โบเว่น มีโชจิครับยังเก๋าครับผมสโตน โชจิมึงถึงมึงจะแก่แต่มึงก็ต้องยืนระยะให้ได้ด้วยมึงเห็นคิรินี่กับโบนุชชี่ไหมโอ้โหแม่งวิ่งไม่มีหมดจริงๆนะเก๋าอุ้ย เน้นแบบเอี้ยวตัวปั่นเข้าเสาไกลแล้วนะแต่ว่าเหมือนทิศทางมันไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่ครับ อุ้ย โอ้โห โอเคนิกโป๊ปเซฟชีวิตพวกเราไว้ได้นะครับแล้วเป็นเกมส่วนของทางนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับจังหวะนี้หวังอีชานหลุดมาล้ำหน้าไหมไม่ล้ำด้วยนะครับผมหวังอีชานใจเย็นตึบแล้วส่งให้มานากี้ยิงเรียบร้อยครับผมนอตติงแฮมฟอเรสต์ได้ประตูออกนำจนได้ครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นะจากลอสลานมารินอฟกี้เจ้าเก่าครับ โอ้โหยิงเป็นกองหน้าเลยครับมิดฟิลด์คนนี้ใครเห็นก็นึกว่าบูโน่เฟอร์นันเดสสมัยอยู่กับเอเวอร์ตันนะครับ ผมแม่งชอบความเร็วของหวังอีชานมากเลยนะคือตอนที่ผมจะจ่ายมาเนี่ยผมดูเรดาร์แล้วมันมันออกตัวแบบโอ้โหอยู่อยู่ต่ำกว่ากองหลังตัวสุดท้ายของเวสต์แฮมค่อนข้างเยอะเลยนะแต่พอส่งบอลมาแล้วเนี่ยมันหลุดเหมือนกับแบบเหมือนยืนล้ำหน้านะเออมันหลุดอะไรขนาดนั้นวะนี่แหละครับที่มาของคำว่า speed เร็วกว่าโยมบาลนะครับไปถอดโรบินแฮกออกนะครับผมส่งเป็นอีลาสเบบูลงมาแทนนะมาเล่น corner จังหวะนี้ก็ อ่าทีเด็ดยิงไกลคงคงไม่ต้องแล้วมั้งเอาลูกลูกมงธรรมดานี่แหละอะ มานอฟกี้โยนเข้ามาอินเดียโดดเทคตัวคนเดียวลูกนี้แล้วโอ้โหบอลมันไปโดนคานจังหวะสุดท้ายครับเน้นเพิ่มประตูเลยครับจังหวะนี้แม่ช่วงนี้ต้องบอกว่าเจ้าตัวเนี่ยกำลังฟอร์มแรงเลยนะครับผมถึงแม้ว่าจะได้ลงแค่ในฐานะตัวสำรองนะครับแต่ค่าชาร์ปค่าจิตใจเขาเนี่ยดีดีเยี่ยมนะครับผมเต็มร้อยเลยนะสงสัยชอบครับชอบบทบาทตัวสำรองมากกว่าครับผม คาบาวให้ดีแลบแล้วเบบูสอดสวยครับแต่ว่า เอาตัวรอดไปได้ครับดีแลบโอ้โหพิงสวยมากโดนลุมสองยังตัวรอดมาได้ครับคาบาว เอ้ยเบบูเช็คไลน์แปะโอ้โหล้ำไหมเนี่ยโอ้ล้ำหน้าไปก่อนครับผม โอ้น่าเสียดายครับบอลนำอยู่ไม่ต้องเติมมากครับอุ้ยเกือบจับยาไปครับจังหวะนี้อินเดียดีแลบชี้ขอบอล เร็วพอไหมเร็วพอก็ไป สวยครับดีแลบเหลี่ยมดีแลบล็อกโอ้โห กองหลังมาไงวะเนี่ย โอ้โหตามประกบติดดีจริงๆครับเห็นประตูขยับออกมาแล้วนะครับผมกำลังจะงัดข้ามนะโอ้โหดูพลังแห่งการประกบตัวร้อยครับ แข็งแกร่งโอ้โห กูว่ากูก็แข็งแล้วนะชิบหายแล้วเข้าสู่ช่วงทดเวลาแล้วครับผมนาทีบาปนี้ไม่เอานะโอ้ยบิ๊กโป๊ป นี่ไงนี่ไงแม่ช่วงแรกๆนี่โดนโซเชียลแซวยับนะครับผมว่าซื้อมาทำไมสามสิบล้าน โอ้ไม่เห็นเหนียวเลยโอ้ทุกวันนี้เริ่มจะพิสูจน์ตัวเองแล้วนะครับผมแต่ว่าเวลายังคงเดินอยู่ครับ อย่านะ มองไปก่อนมีใครอยู่ข้างหน้าไหมไม่มีครับอ่าแล้วผู้ตัดสินเป่าจบเกมเลยครับผมกลายเป็นว่านอตติงแฮมฟอเรสต์ก็สามารถเก็บสามแต้มออกไปจากลอนดอนสเตเดียมได้นะครับ โอ้โหเดินหน้าเชิดมาเลยครับผม โอ้ยหาว่าไปเกือบตายเหมือนกันนะ ตารางคะแนนไหนดูซิตอนนี้ฟอเรสต์เอ้ย อ๋อแมนยูแข่งมากกว่าเราแล้วนะครับผมโอ้โหมึงเอาเวลาตอนไหนไปแข่งกันวะเนี่ยแล้วเชลซีก็โอ้หกสิบแปดแต้มนะครับ อ้ายเกมหน้าถ้าเกมหน้าเราเกิดสะดุดขึ้นมานะเราเกิดทะลึ่งสะดุดขึ้นมานี่ผมว่าแมนยูอาจจะปาดเราไปนะครับผมถ้าแมนยูปาดมันก็ยังไม่เท่าไหร่เว้ยมันยังอยู่ในพื้นที่ยูฟ่าใช่ไหมถ้าเชลซีปาดนี่สิโอ้ยยังไงกันนะอาร์เซนอลหาว่าไปเข้ามาที่หกแล้วนะครับในส่วนของดาวซันโวตอนนี้โอ้โหซาดิโอมาเน่ก็ยังยิงอย่างต่อเนื่องนะแต่ว่าหวังฮิชานก็ตามมาถามว่ามีโอกาสแซงไหมมันก็มีนะครับผมแต่คือเหลืออีกแค่ไม่กี่เกมอะเนาะผมว่ายังไงมาเน่ก็น่าจะคว้าดาวซันโวปีนี้ไปนะครับส่วนดาวแอสซิสต์นี่ก็อินเดียน่าจะลอยลำนะครับผมไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะอ่า clean sheet ก็นิกโป๊ก็อยู่ที่หกนะครับผมเก็บไปสิบสอง clean sheet นะครับส่วนใบเหลืองก็ผมว่าคาบาวชัวร์ๆแหละครับผมส่วนใบแดงนี่ก็ตามที่บอกครับผมทีมเราเล่นค่อนข้างมีสปิริตมีน้ำใจนักกีฬานะครับผมเรื่องใบแดงเนี่ยไม่มีหรอกในส่วนของพรีเมียร์ลีก Player of the Month โอ้โหเดี๋ยวนะอ๋อนึกว่าเป็นลิเวอร์พูลหมดเลยมีมารินอฟกี้แทรกเข้าไปคนหนึ่งนะครับผมมารินอฟกี้จริงๆก็มีโอกาสคว้ารางวัลเดือนนี้นะครับผมแต่ก็ลิเวอร์พูลเขาอันดับดีกว่าเราเนาะไม่แน่ใจว่าฟาบินโยโรเบิร์ตสันกับอลิซงนี่อาจจะอาจจะแย่งตำแหน่งนี้ไปได้นะครับแต่เราได้เปรียบตรงที่เราเป็นผู้เล่นเกมรุกไงมันอาจจะมีภาษีที่ได้เปรียบนิดหน่อยนะ โอ้โหเลียมดีแลบเหมือนสัญญายืมตัวจะหมดนะครับผมดีแลบเอาจริงผลงานก็กำลังดีเลยนะแล้วคือเป็นอะไรที่สำคัญด้วยนะครับผมถ้าไม่มีดีแลบนี่คือไม่รู้จะส่งใครลงเหมือนกันนะเอาเป็นว่าอ่าเดี๋ยวตัดสินใจทีนึงแล้วกันเดี๋ยวไปอ่านคอมเมนต์ด้วยนะครับผมว่าคิดเห็นยังไงกับกองหน้ารายนี้นะครับผมส่วนตัวผมมองว่าเขาก็ไม่ได้เก่งอะไรมากมายแต่ว่าอยู่ในระดับที่มีประโยชน์กับทีมนะครับ อย่าว่างั้นงี้เลยนะกูซื้อแม่งเลยแล้วกันจะได้ไม่ต้องเป็นปัญหานะครับผมบินข้ามเมืองไปมาเนี่ยเปลืองค่าตั๋วนะครับซื้อมาอยู่ด้วยกันเลยโอ้โหแล้วราคาแค่สองล้านโอ้ ทำไมมันช่างถูกแบบนี้ครับเป๊ปเดี๋ยวเราลองเอากองหน้าไปเสนอเป๊ปก่อนไหมอ่ะลองดูนะครับผมยื่นหมูยื่นแมวไปก่อนนะอ่าเรื่องเงินค่อยมาว่ากันทีหลังนะครับผมอ่าทางเป๊ปเขาไม่เอานะครับผมแต่ว่าเขาต้องการล้านเจ็ดบวกกับ sell on clause สี่เปอร์เซ็นต์เหรอเฮ้ย ล้านโอ้โหถูกชิบหายถ้าเกิดว่าผมตัด sell on clause ออกไปอ่ะมันต้องขึ้นเป็นสองล้านแน่เลยว่ะอ่ะเดี๋ยวผมขอลองดูนะครับผมลองตัด sell on clause ออกไปนะครับถ้าเกิดว่าตัด sell on clause ออกแล้วได้ราคาล้านเจ็ดเนี่ยผมเอานะแต่ผมเชื่อว่าเป๊ปคงไม่เอากับเราด้วยหรอกครับเพราะว่าเขาค่อนข้างเสียผลประโยชน์นะครับสำหรับดีลนี้เราอายุแค่สิบเก้าเนี่ยมันยังสามารถทำเงินได้มากกว่านี้ว่ากันเถอะก็ขึ้นอยู่ที่เป๊ปแหละครับว่าจะคิดยังไงนะอ่าเห็นไหมเข้าสองล้านสามครับโอ้โหแม่งขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะเนี่ยลองยื่นชูรสแล้วก็อ่าในส่วนของค่าตัวเนี่ย ไม่ให้ละกันนะครับลองดูซิเผื่อทีมเขากำลังขาดกองหลังนะครับผมเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยชูรสมีมูลค่ามากกว่าเลียมดีแลบอีกนะครับโอเคเขาไม่เอาแล้วครับผมจริงๆกูก็ไม่ได้อยากจะให้มึงหรอกตัวเนี้ยแค่อยากลองใจเฉยๆอ่ะในเมื่อคุณไม่ได้อยากได้นักเตะในทีมของผมนะครับเพราะฉะนั้นเรามาคุยกันเรื่องเงินเลยก็ได้นะจริงๆสอง ล้านเก้าไหมถือว่าอ่าช่วยๆกันนะครับผมตัวนี้ผมขอล้านเก้าแล้วกันลดมานิดหน่อยเองนะผมว่าเป๊ปคงไม่ว่าอะไรหรอกเพราะว่าวันนี้ผมเตรียมเงินมาแค่ล้านเก้านะครับผมโอ้โหใครใครเชื่อมึงก็โง่แล้วนะสันติเป๊ปขอสองล้านว่ะเป๊ปบอกว่าเป๊ปชอบตัวเลขกลมๆนะครับผมแหมคุ้นๆนะ <laughs> ถ้ามันขอสองล้านผมว่าล้านเก้ามันจ่ายไหวว่ะเราเราตื้อซะหน่อยแล้วกันคือสองล้านผมว่ามันแพงไปอ่ะผมว่าเอาล้านเก้าแล้วกันนะครับผมสบายใจกว่านะยื่นคำขาดไปเลยครับผมว่านี่คือ Final Offer ของเราแล้วนะครับเฮ้ยเอาเว้ยน้าสันติเป็นฝ่ายรุกบ้างนะครับผมต้องดูเลยครับว่าเป๊ปจะจะลุกหนีหรือว่าจะยังไงอ่าโอเคครับผมในที่สุดเราก็ได้อ่าเลียมดีแลบมาในราคาหนึ่งล้านเก้าแสนปอนด์นะครับไม่แพงเลยนะครับผมได้ข่าวว่าเอเจนต์ของทางดีแลบเนี่ยติดต่อเข้ามาหาน้าสันตินะครับผมเขาต้องการที่จะรีบมาคุยสัญญาส่วนตัวให้เร็วเลยนะครับจริงๆมึงไม่ต้องรีบคุยก็ได้นะแต่ว่าอ่ะเอาซะหน่อยนะครับผมเห็นส่งข้อความมานะเอาเป็น rotation ละกันนะครับผมก็เชื่อว่าอ่าทางนั้นโอเคครับผมโอ้ยกูเลยอย่างชอบเลยพวกคุยง่ายเนี่ยทีนี้เอเจนต์ของทางดีแลบยื่นสัญญามาห้าปีนะครับถือว่าเอาจริงก็เป็นระยะเวลาสัญญาที่ค่อนข้างเหมาะสมนะครับผมเราไม่เอาค่าฉีกสัญญานะครับแต่ทางนั้นเขาค้านนะครับผมทางนั้นเขาขอค่าฉีกสัญญาหกล้านเหรอยี่สิบล้านแล้วกันนะครับผมคือถ้าเกิดว่าค่าตัวมันขึ้นไปถึงยี่สิบล้านแล้วใครอยากได้จริงเนี่ยมึงเอาไปเลยโอ้โหทางนั้นยืนยันแค่หกล้านนะครับนี่มึงมึงกะอยู่ยาวกับกูจริงไหมเนี่ยถ้างั้นกูไม่ให้แล้วกันแม่งเอ้ยเรื่องมากชิบหายเอาละเว้ยมองหน้า เลียมดีแลบมองหน้ากันกับเอเย่นเลยครับผมส่วนในเรื่องค่าเหนื่อยเนี่ยดีแลบรับจากซิตี้อยู่ หมื่นแปดพัน อ่า หมื่นแปดพัน เหรออ่ะถือว่าผมแบบเสียเลยผมให้เลย สองหมื่น บวกโบนัสกินเปล่าไปอีก สองแสน นะครับผมโอ้โหเด็กที่ไหนมันจะไม่รับข้อเสนอนี้นะครับอยู่ซิตี้อยู่กับเป๊ปก็ไม่ค่อยได้ลงอยู่แล้วเนาะมาอยู่นี่เงินเดือนขึ้นค่าแรงขึ้นแถมได้ลงสม่ำเสมอด้วยนะครับผมอ่าโอเคดิวครับผมโอ้ถือว่าเป็นดิวที่ไม่ยากเท่าไหร่ครับตอนแรกนึกว่าจะตึงกว่านี้นะแต่ถือว่าเขาก็หาโอกาสให้ตัวเองด้วยแหละครับสำหรับเลียมดีแลบนะครับผมเป็นนักฟุตบอลมันก็ต้องลงสนามอะเนาะ ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับผมเกมวันนี้เราจะยกพลมาเยือนวูฟแฮมตันนะครับซึ่งก็ในรายนามผู้ตัดสินหลักเนี่ยเป็นโจนาธานโมสนะครับผมมาดูสิบเอ็ดตัวจริงของทางเจ้าบ้านนะครับผมใช้ระบบ ห้า สอง สาม นะครับกิฟไว้นะแทมมี่บาฮัมเดนิเอลโพเดนนะครับผมสำรองมีใครใหม่ไหมเนี่ย บุกาโยซาก้าอ่าฟาบิโอซิวานะครับผมสำรองเขาก็เอาเรื่องเหมือนกันนะครับแต่ว่าผมว่าเรามาระวังตัวจริงเขาดีกว่านะทั้งไอ้เจ้าแทมมี่บาฮัมแล้วก็อ่าโพเดนนะครับผมจี๊ดทั้งคู่นะครับส่วนสิบเอ็ดตัวจริงของทางนอตติงแฮมฟอเรสต์ก็เหมือนเช่นเคยครับแต่ว่าเกมวันนี้ผมใช้คำว่าเหือหมอยแล้วกันนะ <laughs> ผมส่งเลียมดีแลบไปเป็นหน้าเป้าตัวจริงครับแล้วถอยมารินอฟกี้ลงมาเป็นกองกลางตัวเชื่อมเกมนะครับผมโอ้โหบอกเลยว่านะยิงฉลองสัญญาใหม่ไปเลยลูกเอ้ยเพราะว่าตอนนี้เขาเป็นนักเตะของ นอตติงแฮมฟอเรสต์อย่างเป็นทางการแล้วนะครับผมเราก็ไม่ได้ ยื่นเสนอสัญญายืมพ่วงซื้อขาดใช่ไหม เออเรามาซื้อเรามาขอซื้อทีหลังมันก็ขายทันทีเลยนะครับเป๊ปไม่มีทีท่าว่าจะหวงแหนอะไรนะโอเคสวยครับทาวาเลสคาบาวมองข้างหน้ามีแค่ดีแลบลองฝ่าไปก่อนสิ่งหนึ่งที่ต้องฝึกคือเรื่องของการพักบอลนะครับผม พักผ่อนไหมอินเดียโอเคบอลหลุดมาถึงดีแลบครับผมแล้วหวังอีชานสตาร์ทเครื่องจังหวะนี้ดีแลบฝากให้เอาแล้วครับหวังอีชานเข้ามาข้างในมีอินเดียเติมมาคนเดียวจะทันหรือเปล่าลองหยอดเข้าไปอินเดียโทปิโดบกลูกนี้โอ้โห อะไรของมันวะนะอย่าว่าแต่ประตูเลยครับไม่ตรงกรอบเลยดีกว่าครับผมโอ้ยเป็นตะเซ็งครับน้าสันติเออตัวใหญ่ซะเปล่านะช่วงนี้หม่งไม่ค่อยจะเข้าเลยครับจิ้มเอาทาวาเลสเอ้ย โอ้โหรอดไป โอ้โหเกือบโดนครับจังหวะนี้ โอทาวาเลสไม่เอานะคนคนดูฟอร์มมึงเยอะนะบอกก่อนโดยเฉพาะแฟนอาร์เซนอลนะครับ <laughs> ลองหลอกยิงไกลโอ้โห นึกว่าจะเหม่อครับผมโอ้โหบินปัดออกไปได้ยังไงครับลูกนี้น้ำหนักดีแล้วแต่ว่า ทิศทางทิศทางก็ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะแต่ประตูมันมันเหนียวร้อยครับผมกลายเป็นว่าจบครึ่งแรกเนี่ยยังทำอะไรกันไม่ได้นะครับผมทั้งสองทีมเลยนะอินเดียวันนี้เล่นหลุดฟอร์มมากครับถ้ามีรางวัล เอช โอ ที ดี เนี่ยหรือว่ารางวัล Here of the Day ในซีรีส์นี้เนี่ยผมว่าวันนี้อินเดียได้แน่นอนครับอุ้ยโอเค เล่นกันยากไปหน่อยครับผมแต่ว่าจังหวะขยับหาพื้นที่นี่ดีแลบดีขึ้นนะมาแล้วครับบูกาโยซาก้าคิดว่าทางวูฟน่าจะเริ่มออกหมัดบ้างแล้วแหละครับเพราะว่าช่วงครึ่งแรกนี่เน้นเกมรับเป็นหลักนะครับผม ดีแลบ กินพื้นที่มาก่อนครับยังหนุ่มยังแน่นวิ่งได้สบาย อินเดีย โอ้โห ต้องเข้าแล้วครับผมโอ้โหเรียบร้อยครับนอตติงแฮมฟอเรสต์ได้ประตูขึ้นนำหนึ่งศูนย์จากมารินอฟกี้อีกแล้วครับผมโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวไปดีใจกับน้องดีแลบซะหน่อยนะอ้าว แห้งเลย แห้งเลยดีแลบกู โอ้ดูภาพช้าครับดีแลบนี่ดึงตัวประกบไปได้ถึงสองนะครับผมแล้วโอ้มารินอฟกี้ อุ้ยเหี้ยว้าวชิบหายละโชจิซ้อนน้องเลยครับ เอ้ย โอ้ยโอ้โหอะไรวะน่ะ มันหลุดมาผมว่าผมพยายามบังเหลี่ยมมาแล้วนะ มันก็มาจนได้ครับ โอ้โหดูภาพช้านะโชจิพลาดไปหนึ่งแล้วบอลเป็นใจเหลือเกิน โคเรียก็บังนะแต่ทำไมมันยังจ่ายผ่านมาได้วะเนี่ย ผมว่าโคเรียบังมิดแล้วนะ โอ้โหแล้วจ่ายมาถึงเท้าโพเดนแบบนี้ก็ไม่เหลือแล้วครับจัดไปชุดใหญ่เลยครับผมต้องการประตูเพิ่มให้เร็วที่สุดครับอินเดียไหลให้ ดีแลบยิงโอ้โห มึงต้องเข้าแล้วลูกเนี้ย โอ้โหโยนไม่ค่อยได้เปรียบเท่าไหร่ครับดีแลบเกี่ยวสวยโชจิให้โคเรียเฮ้ยดีแลบยืนตำแหน่งดีพลิกขวายิงยังได้อยู่ซัดอีกทีนึงโอ้โหติดลูดิเกอร์อีก โอ้โหแล้วผู้ตัดสินเป่าจบเกมเลยครับผม อืม ไม่เป็นไรแต้มหนึ่งก็ถือว่า ไม่ได้น่าเกลียดแล้วครับ เพราะว่าการบุกมาเยือนวูฟถึงบ้านนี่มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายอยู่แล้วนะ เอ็ม วี พี เกมวันนี้ก็เป็นอ่ามารินอฟกี้เหมือนเดิมนะครับผมดีแลบก็ไม่ได้นะฟอเรสต์ยังอยู่ที่เดิมนะครับผมเอ๊ะเหมือนเชลซีจะสะดุดหรือเปล่านะเหมือนจะไปพลาดท่าเสมอหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าแมนยูเนี่ยก็ยังแต้มเท่าเราเหมือนเดิมนะครับแต่แข่งมากกว่าเราหนึ่งเกมนะครับผมก็เป็นว่าแชมป์เนี่ยผมเชื่อว่าลิเวอร์พูลน่าจะชัวร์แล้วแหละครับส่วนพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกของนอตติงแฮมฟอเรสต์เองเนี่ยก็ต้องรอลุ้น part หน้าเป็น part สุดท้ายนะครับผมโอ้โหลุ้นกันจนนัดสุดท้ายอีกแล้วนะครับใครที่ชื่นชอบซีรีส์น้าสันติเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ฝากไปติดตามเพจ zean fifa ไว้ด้วยนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ